สวัสดีครับ กับผม adisorn piengkes วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โทษครับออกกำลังเป็นปกติในช่วงเช้าๆนะครับ ก่อนหกโมงสักนิดหนึ่งหกโมงเช้า รายการคุยกับอดิศรตรงไปตรงมา ทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ครับ ผมใส่หมวก ซึ่งทุกคนอยากได้นะครับ ใส่หมวก เป็นประจำนะครับในการเดิน สองนายกในดวงใจครับทักษิณชินวัตรกับยิ่งลักษณ์ชินวัตร กล่าวถึงท่านแล้วก็ท่านทักษิณชินวัตร ท่านก็ยังเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงประชาชนชาวไทย ท่านก็ได้มอบเจล แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจลล้างมือนะครับ เพื่อ เป็นขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชน ชาวไทยทั่วประเทศ โดยผ่านสสของพรรคเพื่อไทย ผู้สมัครหรือสมาชิกของพรรคเพื่อไทย ไปมอบให้แก่พี่น้องประชาชน ทั่วประเทศนะครับ ทำใครทำอะไรได้ก็ทำนะครับ อย่าเกี่ยงอย่างอนกัน อย่าเกี่ยงอย่างอนกันส่วน ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็มอบชุด ของบุคลากรทางการแพทย์ให้แก่ โรงพยาบาลสันกำแพงโรงพยาบาลรามาธิบดี ใครทำอะไรได้ก็ทำนะครับ ใครทำอะไรได้ก็ทำ เพราะเรามีศัตรูร่วมกันคือโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า แต่ก่อนเรียกว่า ไวรัสอู่ฮั่น เมืองจีนนะครับ ไวรัสโคโรนา จนทาง สหประชาชาติ ได้ตั้งชื่อใหม่ มาเป็นโควิดโคกับโคโรนา วี ไอ คือไวรัสตัว D คือ disease คือเชื้อโรคนะครับ โควิด สิบเก้า ประเทศไทยก็ต้องขอชมเชยครับ อัตราการเพิ่ม ของผู้ป่วยที่ติดโควิด สิบเก้า ของไทยเนี่ย ก็ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายนะครับ เสียชีวิตก็สี่สิบกว่าคน เมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศ เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือกัน ของคนไทยนี่แหละครับ ไม่ได้แบ่งว่า เธอเป็นรัฐบาลฉันเป็นฝ่ายค้าน หรือเธอเป็นทหารฉันเป็นตำรวจเป็นพยาบาลไม่ใช่ เมื่อภัยพิบัติมา เข้ามาเยือนประเทศไทยครับ คนไทยก็มีความสามัคคีกัน ตัดความอิจฉาริษยา ในเรื่องทางการเมืองกันออกไปนะครับ ให้กำลังใจกันแบบจริงใจ แต่ที่ผม เฟซบุ๊กไลฟ์ตอนเช้าวันนี้ ผมอยากพูดถึง อยากให้รัฐบาล อยากให้นายกรัฐมนตรี พูดความจริงกับประชาชนครับ พูดความจริงกับประชาชน มีอะไรก็พูดกันตรงไปตรงมาแหละ นี่ฟังฟังดูแล้ว นายกรัฐมนตรีแถลงเมื่อวาน บอกว่าเงิน ห้าพัน บาทเนี่ย จะได้แค่เดือนเดียว จะได้แค่เดือนเดียว ชี้ถึงสภาพเงิน มันไม่พอ มันพอแค่เดือนเดียว เดือนเดียวเนี่ย ให้แก่ใครที่ลงชื่อ ให้แก่คนที่ลงชื่อ และให้คนที่จะอุทธรณ์หรือเปล่า พอแถลงข่าวเสร็จโฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือโฆษกรัฐบาล ดอกเตอร์นฤมล ก็ออกมาแถลงข่าวเพิ่มเติมแก้ไขเพิ่มเติม นายกรัฐมนตรี เนี่ยขนาด คนของนายกเองนะครับ นายกเองเนี่ยพูดไปหนึ่งเดือน โฆษก กลัวประชาชนจะสับสน <laughs> ก็เลยมาขยายความต่อ ขนาดโฆษก รัฐบาลฟังเองยังสับสนนะครับ บอกว่าจะให้ทุกโครงการ แต่ต้องรอเงินกู้ก่อน รอพลก.ซึ่งเมื่อวานก็ได้มีร่างพลก.สามฉบับ เสนอขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อใช้เป็นกฎหมาย เมื่อพลก.คลอดออกมา กว่าจะกู้เงินได้ ก็ปาเข้าไปเดือนพฤษภาเดือนมิถุนามิถุนายนครับ ถึงจะมาเป็นเดือนที่สองเดือนที่สาม ก็ ออกมารับกันซื่อๆว่า <laughs> ไม่มีสตางค์แล้ว ไม่มีสตางค์แล้ว ส่วนที่จะตัด สิบเปอร์เซ็นต์ จากกระทรวงทบวงกรมต่างๆมาเนี่ย ตัดได้แค่ไหนเพียงไรครับ ถ้าได้ตามอัตราศึกนะ ได้ประมาณ ห้าแสนล้านเชียวนะ ทางพรรคเพื่อไทยเขาก็ออกแถลงการเรื่องพวกนี้มา ตัดอย่างเอาจริงเอาจังจาก กระทรวงทบวงกรมต่างๆ เอามากองไว้ ก็จะไปกู้หนี้ยืมสินเขาลดลง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยถ้าตัดงบประมาณปกติมาได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องกู้ให้ให้เต็ม จำนวนเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านครับเพราะว่า เงินกู้นี่เป็นภาระหนี้สินของพวกเรานะครับ เป็นภาระหนี้สินของพวกเราทุกคนที่จะต้องแบกรับกันต่อไป นี่แหละครับปัญหา ขาดงบประมาณ ขาดงบประมาณ ประชาชน ก็ฟังไม่ได้สับครับจับมากระเดียด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ให้สัมภาษณ์ ไม่เป็นเป็นไปในทางแนวกันเดียวกันครับ ให้สัมภาษณ์ต้องมาตีความกันอีก ผมก็เลยบอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ประเทศเกาหลีใต้ ที่เขาแก้ไขปัญหา โควิดได้อย่างเฉียบขาด เพราะผู้นำของเขาได้พูดความจริงกับประชาชน ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ยากนะครับในการพูดความจริงก็ยังไม่สาย บอกมาเลยว่างบกลางเนี่ยของปีหกสามเนี่ย ใช้จ่ายเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไปเท่าไหร่ มีเงินอยู่เท่าไหร่ เหลือไหมหรือว่าหมดแล้ว ก็ต้องพูดกันตรงๆครับ ส่วนที่ลงทะเบียนไว้ ยี่สิบสามสิบ ล้านคนเนี่ยรอก่อน รอให้มีพรกพรกไปกู้เงินมาได้ก่อน กู้เงินจากแหล่งเงินทุนอะไร นะครับ กู้ภายในประเทศ หรือว่าไปกู้ต่างประเทศ หรือขยับขึ้นไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ ต้องมาแถลงพูดจาให้ชาวบ้านฟังนะครับ เพื่อให้ คนไทยของเราเนี่ย มีความสมานสามัคคีรู้เรื่องรู้ราวว่าคนทำงานเขาทำอย่างไร คนที่รอรับมันมีผลกระทบทุกอาชีพนะครับท่านนายก ท่านนายกมีเงินเดือน นะ ทั้งเงินบำนาญ โอ้เยอะแยะแล้วครับเดือนหนึ่งใช้ไม่หมดหรอก ไปไหนก็ <laughs> มีงบประมาณเลี้ยงอาหารอยู่แล้วแทบจะไม่ได้เสียสตังค์ ส่วนคนอื่นล่ะครับ เดี๋ยวนี้ดูข่าวโซเชียลไหม ร้านร้านทองต้องปิด <coughs> เพราะคนแห่เอาทองมาขาย แม่ค้าขายทองหกบาท เพื่อจะเอามาพยุงฐานะเศรษฐกิจ เพื่อมาเป็นเงินเดือนของลูกน้องในช่วงซึ่ง ไม่สามารถ เปิดดำเนินการได้เป็นตามปกติ โรงรับจำนำโอ้โห รับบริการจากประชาชน ผมพูดว่าแม้แต่ครกหินนี่นะครับ ไปจำนำแค่สองร้อยบาทเขาก็เอา เงินไม่มีทำยังไงครับเงินไม่มี สภาพที่มันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ ผมเองก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อน ไม่ใช่ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์ท่านโดย ปราศจาก เหตุปราศจากผล เรารวมเป็นหนึ่งเดียวจริงๆครับ พรรค ร่วมฝ่ายค้าน โดยเฉพาะผู้นำฝ่ายค้าน พระท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หรือพรรคเพื่อไทย ท่าน คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง แม้กระทั่งความเห็น ของท่านจาตุรนต์ฉายแสง คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ แม้จะถูกตัดสิทธิ์ในทางการเมือง แม้จะถูกยุบพรรคอนาคตใหม่ไป เดี๋ยวนี้ก็ไปซุ่มเพื่อ ซุ่มให้โรงงานผลิตเครื่องมือแพทย์ มาช่วยบุคลากรทางการแพทย์ครับ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจนะ ไม่ใช่ทำเอาหน้าครับ ให้ทำอะไรทำในทำอะไรได้ก็ทำไป ส่วนเรื่องการบ้านการเมืองผมเข้าใจนะครับ ผมไม่ใช่ไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไรครับ มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ผมบ้างก็เรื่องธรรมดา เราเป็นเจดี เจดีภูเขาทอง จะมีสุนัขมีหมามาเยี่ยวราดบ้างก็เรื่องธรรมดาครับ อย่าไปตื่นเต้น นะครับก็เอาหูสีกรวดน้ำให้ เราวิพากษ์วิจารณ์กัน เพราะต้องการให้คนเนี่ย มีความรักในความเป็นคน ทรัพยากรมนุษย์เป็นสิ่งที่มีค่าครับ หนึ่งคนเสียหายหนึ่งคนตาย ไม่ได้ครับจากโรคภัยซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเขามี ทั่วโลกเขาก็ป้องกันอย่างไรถอดถอนบทเรียน ถอดถอนบทเรียนซึ่งกันและกัน พอมันข้ามไปได้ คนนี่แหละพาไป มันไม่สามารถ ตีตั๋วตีวีซ่ามาเองได้นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ย มันมาจากคนที่มาจากอเมริกาอังกฤษ มาจากประเทศจีนเกาหลีอิตาลี สเปน สหรัฐอเมริกานี่ก็ตายเยอะนะครับขึ้นพุ่งมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว สวีเดนก็เสียชีวิตเยอะครับ เขาไม่ได้ป้องป้องกันไม่ได้ใส่แมสเหมือนพวกเรานะครับ พวกเรานี่เนี่ยผมเดินอยู่ผมก็มีแมสนะครับ แต่ว่าในขณะจัดรายการ ก็ให้มันพูดชัดเจนหน่อยก็เลยไม่ยังไม่ได้ใส่ครับ ก็ถือว่าเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา อาอาบน้ำใช้เจลล้างมือใช้สบู่ล้างมือ ช้อนกลางอย่ากินน้ำแก้วเดียวกัน ในครอบครัวถือวิสาสะเหมือนเดิมไม่ได้ครับ จึงขอพูดด้วยความจริงใจนะครับ ไม่ใช่สบโอกาสก็มาพูดจาวิพากษ์วิจารณ์ท่าน แต่เท่าที่ผมจับประเด็นจับใจความชีพจรของพวกท่าน ท่านหัวใจท่านเต้นไม่พร้อมกันครับ <laughs> สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายประเทศไทยไม่พร้อมกัน คือให้ข่าวสาร ที่ไม่ตรงกัน ประชาชนเลยสับสน ประชาชนเขาไปแสดงออกอย่าไปเอาผิดเขาเลยครับ ท่านเขามีความเดือดร้อนจริงๆนะครับ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ท่านอุตตมะ ซึ่งผมเรียกว่าอุตตมเนี่ย เขามีความเดือดร้อนจริงๆเขาจึงไปหาท่าน เงิน ห้าพัน บาท สำหรับพวกเขานะครับมีประโยชน์มากมายมหาศาล พวกท่านมีเงินเดือนเป็นแสนเป็นสองแสนไม่เดือดร้อนอะไรหรอกครับ จึงบ่นตอนเช้า เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ เข้าใจจิตใจของทางพรรคฝ่ายค้านนะครับ ผมในฐานะโฆษกผู้นำฝ่ายค้าน ก็อยากให้โรคโควิด สิบเก้า หายไปจากประเทศไทย ประชาชนไทยต้องเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บโควิด สิบเก้า มาชนะนะครับ เราต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งเดี๋ยวนี้ มันตายไปแล้วครับ นิ่งแล้ว นิ่งแล้วไม่รู้จะ เป็น รี รีธุรกิจอ่ะ <laughs> คือจะทำใหม่ขึ้นมาเนี่ย จะให้มันเหมือนเดิมเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ ต้องคิดกันนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรี เขาไม่ให้เป็นนายกตลอดกาลหรอกครับ ท่านยึดอำนาจมาเนี่ยเขาก็จำได้อยู่ แต่ทำยังไงประชาธิปไตย ก็ต้องพูดกันไปครับ พูดโควิด การแสดงออกการแก้ไขปัญหา ก็อยู่พื้นฐานของระบบรัฐสภานี่แหละครับ เขาบอกว่าเอ๊ะผมเคยเสนอให้เปิด สภาสมัยวิสามัญ ถกเถียงในการแก้ไขปัญหา เรื่องโควิด สิบเก้า นานแล้วครับ ท่านก็บอกว่าไม่เหมาะสมสถานการณ์ที่จะเอาคน สี่ห้าร้อยคนไปชุมนุมกัน ไปพูดจากันในสภา แต่เดี๋ยวนี้ก็มีเสียงเรียกร้องครับ อย่างน้อยก็มาจากพรรคก้าวไกล หรือหลายๆคนที่เป็นผู้แทนราษฎร เขาก็อยากให้เปิด ประชุมสมัยวิสามัญรัฐสภา เพื่อฟังความคิดเห็นของสมาชิก ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็นั่งห่างกัน ใส่แมสในการอภิปราย เพื่อระดมความคิดเห็น แม้จะมีพระราชกำหนดก็ใช่อยู่ครับ พระราชกำหนดคือการรวบอำนาจ รวบอำนาจมาไว้ที่นายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นประธาน สอชที่ว่านี่ ดังนั้นการเปิด รับฟังความคิดเห็นเนี่ย เป็นการรับฟังความคิดเห็นที่ไม่ต้องเสียสตังค์อะไรนะครับ เพราะสมาชิกรัฐสภาเดี๋ยวนี้ก็ ก็ไปบางคณะก็ยังประชุมกรรมาธิการสามัญอยู่นะครับ เช่นคณะปปชของพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทก็ประชุมกันเป็นประจำส่วนสวท่านจะทำอะไรก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า เดี๋ยวนี้สวอยู่หรือเปล่าหายไปไหนเขาก็ทำงานกันอยู่ ถ้ามีการประชุมรัฐสภาเสีย นะครับเพื่อแก้ไขปัญหานี้ก็จะเป็นความเห็นที่ บริสุทธิ์จากสมาชิกรัฐสภา สสก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้หยุดนะครับ ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกพื้นที่กันโดยตลอด แต่ขอชมเชยทุกท่านนะครับท่านสสครับ ทำงานเพื่อประชาชนไม่ใช่ทำงานเพื่ออะไรแล้วครับเพื่อให้ประชาชนไม่ป่วยไข้เป็นโควิด สิบเก้า เห็นใจอสมเห็นใจกำนันผู้ใหญ่บ้าน เห็นใจเจ้าหน้าที่ทุกคนครับ ที่เหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยครั้งนี้ ครับขอให้ สิ่งที่ท่านทำไปจงจารึกจานใน ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนจดจำพฤติกรรม ดีๆของท่านที่ช่วยเหลือสังคมต่อไป ครับวันนี้จึงขอ รวมกันนะครับ ให้ทุกท่าน ทำงานด้วยความเสียสละต่อไปครับ ย้ำหน่อยนะครับพูดความจริงหน่อยท่านนายก พูดความจริงพร้อมๆกันหน่อย ไม่ใช่ว่ามาตีความกันอีก นายกพูดจบมันน่าจะจบ เนี่ย เอาโฆษกรัฐบาลยิ่งพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว <laughs> มาขยายความอีก ในที่สุดแล้วประชาชนจะได้รับเงินไหมเนี่ยห้าพันเนี่ยเอาเฉพาะห้าพันแรกก่อน ได้ไปกี่คนละ ไอ้ส่วนอุทธรณ์เนี่ย มันเหมือนอุทธรณ์คดีความเลยนะครับจะได้เมื่อไหร่ วันที่ยี่สิบเมษาถึงจะมีสิทธิ์อุทธรณ์ อ้าวแล้ววันนี้ทำไมไม่มีสิทธิ์ล่ะครับ ทำไมไม่อุทธรณ์ตั้งแต่วันที่สิบห้าครับ ระบบ เอ ไอ เอ ไอ ของท่านเนี่ย Artificial อะไรเนี่ย Intelligence ของท่านเนี่ย อ่าปัญญาประดิษฐ์ของท่านเนี่ยจะทำยังไง เออก็ให้กำลังใจกันนะครับไม่ใช่ว่า สบโอกาสแล้วมาพูดจาอยู่ฝ่ายเดียว ครับขอบคุณครับวันนี้ครับสวัสดีครับ